ควงชาวไทยน้อมใจบังคมโยออกอนพระนมเนื้อเสียนกล่าในวันฉเฉลิมประชนสมเด็จพระแม่เจ้า ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัดสมเป็นขัตติยานีที่สูงส่งชาวประชาอุ่นใจร่มไตรงสุขดำรงจำเริญมาเนิ่อนานด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาลใต้เมตตาบารมีทวีการ สุขสำราญยิ่งล้ําพระนําทางทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสรรรสร้างทุกหมู่บ้านตำบลคนทุกบางเป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็นร้อยมะลิเป็นมาลัยถวายแม่ผู้ทรงแผ่พระไทยให้มองเห็น ั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญบำเพ็ญขอพระเป็นมิ่งขวัญน,นิรันเทินด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลน,นครแม่สอดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการพนักงานลูกจ้างเทศบาลน,นครแม่สอด